สถาบันการบินมหาวิทยาลัยรังสิตอาจารย์มั่นใจในบุคลากรเราเรียนกับนักบินจบมาแล้วเราก็ทำอาชีพเป็นนักบิน เราจะต้องไปขับเครื่องบินลำเล็กๆโดยไม่มีครู ตอนนั้นก็เป็นช่วงที่กดดันมาก ได้เวลาที่จะต้องบินคนเดียวแล้วมาเรียนที่นี่เราจะต้องเป็นนักบินอย่างเดียวเท่านั้นครับฉันจะต้องเป็นนักบินให้ได้ กัปตันดร.อำพล คำวิไลครับจบการศึกษาจากสถาบันการบินมหาวิทยาลัยรังสิตรุ่นที่3ครับ ปัจจุบันเป็นกัปตันอยู่สายการบินไทยไลออนแอร์ ที่น่าจดจำก็คือชีวิตตอนเป็นเฟชชี่ครับเรามากันจากหลากหลายจังหวัดในช่วง1เดือนนะครับในตอนที่เข้ามาอยู่ที่ม.รังสิตรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ตื่นเต้นนะครับได้ทำกิจกรรมร่วมกันและที่สำคัญคือเราได้เรียนในหลักสูตรสาขาที่ความฝันของเราเองครับ อุปสรรคนี้ตื่นเต้นมากเลยก็คือในช่วงของปีที่3ปีที่4เราต้องไปฝึกบินที่โรงเรียนการบินตอนนั้นก็เป็นช่วงที่กดดันมากเราจะต้องไปขับเครื่องบินลำเล็กๆโดยไม่มีครูเราบินกับครูในช่วงแรกก่อนประมาณ15ชั่วโมงและชั่วโมงที่16ครูบอกว่าได้เวลาที่จะต้องบินคนเดียวแล้วเหมือนนกที่กำลังจะต้องสยายปีกก็เป็นช่วงที่มีความทรงจำที่ดีๆมากนะครับช่วงนั้นครับ ความฝันเลยอาจารย์ไปเรียนอยู่ต่างจังหวัดอาจารย์ก็ได้เห็นหนังสือนิตยสารทางด้านการบินในสมัยนั้นนะครับเขาเขียนว่าถ้าอยากเป็นนักบินมีได้3ทางทางแรกก็คือจะต้องเป็นทหารแล้วก็ทางที่2คือจบปริญญาตรีแล้วไปสอบนักเรียนทุนและทางสุดท้ายเร็วที่สุดคือจบม.6 แล้วมาสมัครเรียนที่ม.รังสิตเราก็เลยมีความคิดว่าฉันจะต้องเป็นนักบินให้ได้ก็เลยตัดสินใจที่จะสมัครเข้ามาเรียนที่นี่เลยแล้วมั่นใจว่าจบไปแล้วเราจะสามารถทำงานในความฝันในอาชีพนักบินของเราได้ครับ แตกต่างก็คือความรับผิดชอบนะครับความรับผิดชอบตอนเรียนเนี่ยเราบินเครื่องบินเล็กๆเรานั่งไปกับครู2คนที่นั่งอยู่ข้างเราแต่พอเรามาทำงานเรามีเพื่อนร่วมงานนะครับ2คนมีนักบินด้านข้างๆผู้ช่วยมีแอร์โฮสเตสที่เป็นลูกทีมเราและที่สำคัญคือยังมีผู้โดยสารอีก200กว่าคนอยู่ข้างหลังเพราะฉะนั้นความรับผิดชอบมันแตกต่างกว่าเดิมมากนะครับ โอ้ปรับตัวค่อนข้างที่จะพลิกเลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นเราจบจากที่นี่ไปก็อายุประมาณสัก22แล้วเราต้องเปลี่ยนจากตัวเองจากการที่เป็นนักเรียนและการที่ขับเครื่องบินลำเล็กๆกลับกลายเป็นขับเครื่องบินลำที่250-300ที่นั่งเนี่ยครับก็เปลี่ยนเป็นอย่างหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ฟันฝ่าไปได้เพราะมันคือความฝันที่เราฝันตั้งแต่แรกว่าเรามาเรียนที่นี่เราจะต้องเป็นนักบินอย่างเดียวเท่านั้นครับ เติบโตครับเพราะว่ายังไงมนุษย์ต้องเดินทางมันก็เหมือนทุกอาชีพอะครับที่พออายุมากขึ้นมันก็จะมีถึงวัยเกษียณแล้วคนใหม่ๆก็จะเพิ่มเข้ามาเครื่องบิน1ลำเลยนะครับเราต้องใช้นักบินถึง10คนถึง15คนต่อการ operate ใน1วันเพราะฉะนั้นเครื่องบินจะไม่มีวันพักเลยจะบินตลอดเวลาสายการบินบางสายการบินมีเครื่องบินอยู่30ลำต้องมีนักบินถึง 400-500 คนบุคลากรขาดแคลนแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเรียนที่สถาบันการบินเนี่ยผมมองว่าถ้าคุณจะเป็นนักบินที่เร็วที่สุดแล้วก็ได้มาตรฐานที่สุดที่นี่เท่านั้นครับ ถ้าตัดสินใจที่จะเรียนนักบินแล้วอย่าลังเลครับดูว่าเราสามารถเป็นได้หรือไม่เรามีอุปสรรคใดๆบ้างเช่นสุขภาพร่างกายเราโอเคไหมถ้าสุขภาพร่างกายเราโอเคเพราะฉะนั้นคุณไปต่อได้สถาบันการบินมหาวิทยาลัยรังสิตอาจารย์จะบอกเลยว่าอาจารย์มั่นใจในบุคลากรคือคณาจารย์คณบดีเป็นนักบินเราเรียนกับนักบินเราก็ต้องเป็นนักบินจบมาแล้วเราก็ทำอาชีพเป็นนักบินไม่ต้องลังเลถ้าอยากที่จะเป็นฝันที่จะเป็นมาเลยครับที่ม.รังสิตตอบโจทย์คุณได้แน่นอน